เปาจะถ่ายติดวิญญาณหรือเปล่า ไหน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาถ่ายไปทางนู้นอะ เฮ้ยเพื่อนๆ ติดภาพไซเรนเฮด
ดาปลุกซอมบี้แล้วเพียง
เพื่อนๆดูดิ ซอมบี้ขึ้นมาจากหลุมศพเต็มไปหมดเลยอะเฮดก็วิ่งตามมาอีกแล้วโอ้ยอะไรกันเนี่ย ไปเร็วคุณแม่โอ้ยมันตามมาใหญ่แล้ว ไหนไหนไหนหมุนให้ดูสิ ฮึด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 เตรียมตัวหมุนกลับได้โอ้โห หลายรอบมากครับหลายรอบมากดู ตอนหมุนกลับนะเพื่อนๆเตรียมตัวให้ดีแล้วไซเรนเฮดมาครับเพื่อนๆโอ้ย รอพอด้วยดิ รอด้วยโอ้ยตกเลยเมื่อกี้เนี่ยไปไปไปเราวิ่งเข้าไปโซนคาเฟ่กันครับไป เนี่ยโอ้ย สกิบิดี้มาโอ้ยไปแล้วเขา ไม่รอพ่อ จะไปเอาเลี้ยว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 หลบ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  ไปไปไป
ต้นกล้วยไม่เจอผี
เฮ้ยมีเหรอไหน
กล้วย
ผีตานีเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเดี๋ยวไม่มีกระเป๋ามาเร็วโอ้เดินมาเป็นขบวนเลยทัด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  ทัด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  ทัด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  ไปนี่ให้เพื่อนดูบรรยากาศนะ การว่ายน้ำของเพนกวินนะครับเหมือนเราได้อยู่ใต้ทะเลลึกอะ จะพอเจอฮิปโปกับเพื่อนๆดูดิไหนอะหายไปไหนแล้ว
พี่พ่อ มันหายไปแล้ว
เมื่อกี้ มันโผล่มาเลยนะเดี๋ยวตามหานี่ไงนี่ไงสวัสดีเจ้าฮิปโป
หน้าตาแววๆ
หน้าตาแววๆเลยเฮ้ยมันขึ้นมาหายใจครับ
Okay.
เต่าจมูกหมูนะมันหมูจริงเอา ฮึบไหน นี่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 มันโผล่หัวมาพอดีเลยดูจมูกมันเหมือนหมูเลยอะ นี่มันโผล่หัวมาพอดีเลยนะเพื่อนๆ เป็นเต่าจมูกหมูครับ แต่สังเกตนะเต่าพวกนี้จะเป็นเต่าที่อาศัยอยู่ในน้ำได้ครับเพราะว่า เท้าเขาอะจะเป็นพังผืดครับ แมงมุมทาราทูล่าครับ นี่ดูดิกัดตายเลยนะ ตัวนี้ อุ้ย ตกใจ จะบอกตกใจ ตัวใหญ่มากเลยนะตัวนี้กำลังลอกคราบด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ใช่นี่ดูดิ มันกำลังลอกค คาบด้วย เฮ้ยแย่แล้วครับซอมบี้ตามเรามาโอ้โหจะเปาลงมา เลยแล้วเลยแล้ว ตัวมันไม่ได้เป็นสีส้มนะเพื่อนๆมันเอาไปคลุกฝุ่นจนกลายเป็นสีส้มอันนี้จะเป็นช้างแอฟริกานะสังเกตง่ายๆหูมันจะใหญ่กว่าช้างไทยครับ เห็นไหมช้างแอฟริกาอันนี้เป็นตัวกินมดยักษ์นะ เพราะเขาไม่เคยเห็นตัวมาก่อนนะนี่อยู่ทางนี้ ดูดูดูเฮ้ย ดูตัวกินมดอะ ปากมันยาวมากเลยนะเพื่อนๆแล้วหางมันเป็นพวงเลยอะ นี่มันจะกินมดนะแล้วมันก็ดูดมดจากในรังได้นะลิ้นมันยาวมากเลยนะตัวเนี้ย ดูลิ้นมันยาวมากเลยนะเพื่อนๆ
ดูแล้วมันผสมกับแรดคูน
<laughs> เหมือนตัวแรคคูนเหรอ โอ้
ใหญ่มากใหญ่
โห มันตัวใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม
ตัวใหญ่
พวกเนี้ย นิสัยของมันก็ค่อนข้างดุร้ายนะแล้วถ้ามันวิ่งกวดใครนะหนีไม่ทันนะมันวิ่งเร็วมากเลยดูมันเดินงุนง่านไปงุนง่านมานะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้ยดูดิเพื่อนๆเวลามันเอา นอแทงนะแรงมากเลยอะไปแล้วเพนดีกว่า เฮ้ย ไซเรนเฮดก็วิ่งตามมาอีกแล้วโอ้ยอะไรกันเนี่ย ไปเร็วคุณแม่โอ้ยมันตามมาใหญ่แล้ว นี่คือป่าลึกลับหรือเปล่า หรือว่า อังเปาจะถ่ายติดวิญญาณหรือเปล่า ไหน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาถ่ายไปทางนู้นอะ เฮ้ยเพื่อนๆ ติดภาพไซเรนเฮด เฮ้ยแต่เรามองไม่เห็นนะ เอาไหนเจ้าเปาลองถ่ายอีกที 1 2 3เฮ้ยดูดูดูว่าจะมีไซเรนเฮดอีกเปล่า ไหนอะ เฮ้ย มีจริงๆ เอ้ามันอยู่ที่ไหนอะเฮ้ยแสดงว่าไซเรนเฮดแถวนี้มันหายตัวได้ครับเพื่อนๆแย่แล้วครับไซเรนเฮดมาตรงนู้นเจ้าเปาเจ้าเปาเอาโอ้โหวิ่งหนีไม่รอพ่อเลย รอพ่อกันดิเปาครับแอบหนีเข้าไปในบ้านตาหลังนี้แล้ว ตามไปตามไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วขึ้นมาหลบอยู่ข้างบนครับเพื่อนๆดู ขึ้นมาเพื่อนๆ ตรงนั้นมีไซเรนเฮดกับสกิบิดี้ลุยน้ำมาครับ เอา เจ้าเปาหนีไปนู่นแล้ว ดูนี่สงสัยจะอาบน้ำนานครับเหลือแต่โครงกระดูกเลย อุ้ยแล้วก็ถูกห้อย ตอนนี้ เราอยู่ในแดนหลุมศพครับเพื่อนๆโอ้ยดูดิ แล้วเปา ตรงนั้นมีไซเรนเฮดเดินมาด้วย เฮ้ยมาแล้วกระสือตามมาแล้วเปาเร็วเร็วหนีเร็วเฮ้ย
เฮ้ยวันนี้วัน
เราก็วิ่งหนีกระสือแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้ ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วครับ เราก็ไม่มาถึงเราเจอผีเลยอะเปานี่ หัวกะโหลกหัวกะโหลกนี่เพื่อนๆตอนนี้ เราอยู่ในเทศกาลฮาโลวีนแล้วครับ ดูดิ เขาประดับตกแต่งเป็นเทศกาลฮาโลวีนครับ อุ้ย พ่อเมื่อกี้พ่อตกใจเลยแมงมุมตัวเนี้ย นี่ เราอยู่ในแดนหลุมศพครับเพื่อนๆโอ้ยดูดิ คนนี้ศพเพิ่งจะโผล่ออกมา เฮ้ยดูดิ เลือดยังติดขาอยู่เลยนี่เป็นดินแดนหลุมศพนะดูดิ หลุมศพเต็มไปหมดเลย เฮ้ย ข้างๆ กับผีตัวนั้นมีไซเรนเฮดด้วยเพื่อนๆแล้วเปา ตรงนั้นมีไซเรนเฮดเดินมาด้วยเร็วดิไปเร็วไปเร็วเฮ้ย เราต้องค่อยๆหนีนะเพื่อนๆตอนนี้
เฮ้ยดูกลัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวกัน
โอ้จะ
งั้นเราลงกันนี้
เฮ้ยเฮ้ย เปา เฮ้ยผีลอยมาแล้วเร็วทำไงนะ เฮ้ยดูดิเพลงด้วยนะ โหนี่ถ้ากลางคืนนี่หลอนเลยนะ เมื่อกี้เราสะดุ้งเลยครับสองคนละ ไปดีวะ คุณแม่บอกว่าเนี้ย เป็นตุ๊กตาน่ากลัวครับตาโบด้วยนะเนี่ยดูดิ เจ้าปาบอกว่าเมื่อกี้อยู่ดีๆเด็กมันโยกมือด้วย ไหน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 พ่อดูดิ ไหนไหนพ่อดูดิ ไหนอะ เฮ้ยโยกมือจริงๆด้วย ใช้พลังแหวนลูกตาเลย เฮ้ย นี่มันพ่อมดชัดๆเฮ้ยเฮ้ยพ่อ สกิบิดี้มาทางนี้ นี่ ระเบิดไปอีกตัวนึงแล้วอะ
เก็บ
โอ้โห
ไม่ได้เวลาเล่นแล้ว
อ๋อไม่ใช่เวลาเล่นแล้วล่ะ หมดตัวครับเราจะปลุกผีขึ้นมาจากหลุมศพ ปลุกซอมบี้ขึ้นมาเจ้าเปา
ได้เวลาปลุกซอมบี้แล้วเพียง
เพื่อนๆดูดิ ซอมบี้ขึ้นมาจากหลุมศพเต็มไปหมดเลยอะ ปลุกไว้เพียบเลยเนี่ยเอาแล้วสิเจ้าเปาไป พ่อมดซอมบี้ที่พ่อมดปลุกเมื่อกี้เนี่ยเพียบเลยนะ เอาไงอะ
เอาดิ
โอ้โหหายตัวเลยวิ่งหนีเลย พ่อมดวิ่งหนีซะเฉยเลยเปา ผีหมาป่า เฮ้ย ผีในนี้แบบเยอะมากเฮ้ยแย่แล้วเจ้าเปาโดนเลื่อยหัวไปแล้วครับเพื่อน เฮ้ยเพื่อนๆเฮ้ยเจ้าเปาอะถูกแม่มดสาปครับกลายเป็นผีครับเพื่อนๆเป็นควัน ปีศาจหรือเปล่าเนี่ยดูดิ แม่มดต้องสร้างอะไรในน้ำนี้แน่ๆเลย ทำให้เกิดควันครับเพื่อนๆดู เฮ้ยเจ้าเปาไปแตะน้ำตรงนั้นแล้ว นี่มันคือน้ำที่แม่มดสาปไว้ อังเปาจะต้องกลายเป็นผีแน่ๆเลยเพื่อนๆ เฮ้ยเพื่อนๆ เฮ้ย เจ้าเปาอะถูกแม่มดสาปครับกลายเป็นผีครับเพื่อนๆฉันจับได้แล้ว ถ้าโดนอีกรอบหนึ่งเจ้าเปาจะกลับเป็นตนเหมือนเดิม เฮ้ย เพื่อนๆ เจ้าเปากลับมาแล้วครับ เนี่ยดีนะอย่าไปจับอีกนะจับอีกปุ๊บแปลงร่างเป็นผีเลยนะ